สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอยู่แล้วนะฮะทีมงานช่างจีวรนะครับผม วันนี้มีโอกาสนะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับ มาส่งลู่วิ่งไฟฟ้า Life Fitness เป็นเครื่องมือสองนะครับผมครับ สภาพสวยๆคือต้องบอกว่าถ้าเครื่องที่ผ่านร้านจีวรเนี่ยจะโดนฟิตเครื่องแล้วก็เช็คเครื่องเช็คระบบเครื่องให้ก่อนครับ ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้ครับว่าเครื่องที่ออกจากร้านช่างจีวรเนี่ย ได้คุณภาพ มีประสิทธิภาพเครื่องพร้อมใช้งานเครื่องฟิตแน่นอนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้สินค้า ลู่วิ่งแบบแบรนด์เนมแบรนด์เมกา USA ไม่ว่าจะเป็น Life Fitness ไม่ว่าจะเป็น Precor ไม่ว่าจะเป็น Technogym Cybex StarTech อะไรพวกนี้ครับผมครับ สามารถสอบถาม ทางร้าน ช่างจีวรเบื้องต้นได้นะฮะ เราจะให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้เรามีโอกาสมาส่งรุ่น เป็นตัว Life Fitness 993T รุ่นคลาสสิกนะครับผมครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องค่อนข้าง สวยกริบเลยนะฮะ นะครับผม โดยทีมงานช่างจีวรนะครับ ขึ้นแบกขึ้นมาชั้น2ก็ อ่วมอรไทยเหมือนกันครับทุกคน <laughs> เครื่องมันหนักมากๆ ต้องบอกว่าโคตรหนักนี่หว่า กว่าจะยกขึ้นมาได้นี่ใช้คน5คนเกือบไม่ไหวนะครับทีมงาน โอ้โห ดูเหงื่อท่วมเลยครับ แต่ละคน ไม่ใช่ของธรรมดานะ ของหนักอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ มองหาลู่วิ่ง Commercial Grade แบรนด์เนม สินค้าจาก อเมริกานะครับผม สอบถาม ติดตามช่างจีวร ได้ตลอดนะครับผมครับ ถ้าลูกค้า กำลังสนใจจริงๆเนี่ยลองเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ครับ ถ้าที่ร้านผมไม่มีเครื่องเนี่ย ผมยินดีจัดหาให้ได้นะฮะ ตั้งงบประมาณไว้นะครับผมครับ แล้วก็ผมจะหาเครื่องให้ นะครับผม นะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ เรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้าครับ เรื่องลู่วิ่งไฟฟ้า เรื่องเครื่องออกกำลังกาย ไว้ใจช่างจีวรนะครับ ขอบพระคุณครับ ทีมงานขอกดไลค์หน่อย